คิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไวตอนนี้ตัวเธอนั้นอยู่ที่ไหนคิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไว
ไม่ก็พี่เป็นคนเตรียมแผนไงว่าวันนี้จะออกจากคุกเนี่ยขุดตรงนี้ไปแล้วเนี่ย
อ๋อ มีทางด้วยเหรอ
เนี่ย มี
ไม่ทำมัน
มึงมึงมึง อย่าอย่ามาใกล้กู
พี่ลูกพี่ช่วยผมด้วย มึงเป็นลูกพี่ไม่ใช่เหรอ ขึ้นมา เอ่อ ผู้บ่าวที่ไหนเอ่ย
เอ่อ
อืม
บอยกลับไปที่เดิมดีกว่า
มา
เราอาจจะได้ลดโทษก็ได้ เอ้าเชี่ย โอ้ เฮ้ ฮะ บอย บอย ไอ้บอยไอ้เชี่ย
โอ้ยอ๋ออ๋อ
อะไรวะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ขออีกห้านาที
ห้านาทีอะไรมึงดูเราอยู่ในคุก
หึ ฮะ ฮะ อะ อะอะ
อะไรวะเนี่ย
อะ อะฮะ
เฮ้ย จ่าจับผมทำไมอ่ะ
ทำอะไรกันอะเสียงดังจังเลย
ผมทำอะไรผิด
ใช่ผมทำอะไรผิด
ใช่
หลายเรื่องเลยแหละพวกแกเออ
ผมทำอะไรปล่อยผมออกไปดูดิไม่มีหลักฐาน ปล่อยผมออกไป
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเสียงดังนะ
ปล่อย
ครับเงียบก็ได้
โอ้โหไม่เอ้ยกะจะเสียงดังซะหน่อย
ปล่อยผม
อ๋อ
ไม่มีอะไรแล้วครับ
อะไรนะ
เปล่าครับไม่มีอะไรครับอาบน้ำอยู่ครับ
ไม่มีอะไร
ลาลาอาบน้ำมันต้องใช้เสียงไงศิลปิน
เอ้ยเดี๋ยวนะ มึงมึงแน่ใจอาบตรงนั้นน้ำตรงนั้นอะที่มึงลงไปเมื่อกี้มึงแน่ใจเหรอ
มันทอตรงนี่หว่ามันขี้นี่หว่า
อืม จุ่มขี้
เฮ้ยมีแฉลงกับดังโง่
เฮ้ยทำไมทำไมดัง
เฮ้ยแต่เรา
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อะ กินดังโง่ครับ
กินดังโง่
ตอนเที่ยงเฮ้ยแต่จ่าต้องปล่อยผมนะถ้างั้นน่ะ
แบ่งได้ปะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อเองก็ได้
เอางี้ ไม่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 ผมให้ไม้หนึ่งแลกกับเอาโซจูมาให้ผมขวดหนึ่ง ในวันพรุ่งนี้
เออ
โซจูเหรอ
ใช่คืนพรุ่งนี้
อ่าอ่าอ่าได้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 เอา
อ่าเอาไป
อ่า
จ่าสามไหมจริงๆพวกผมก็เปิดได้นะเนี่ย
อ่าโดนเลี้ยงไม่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 อย่าอย่าไปบอกเขาดิอย่าไปบอกเขาดิ
อ๋อ อ๋อ เอาไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ในโบสถ์
อ๋อ
อ่าอ่า
มันอยู่ในโบสถ์
อ๋อไม่ใช่
สามสองหนึ่ง action
เออ
จ่าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ผมเลยนะ
อ่าใช่ได้ได้แต่เราไม่ได้บอกว่าเอาแบบพี่มีน้ำนะก็จะเอาขวดเปล่ามาให้เจอกัน
จ่า
โอ้แรงมาก
โดจ่าไปทำอย่างนี้ เดี๋ยวไอ้แบบมึงยังจะอาบอีกเหรอเนี่ย
ได้เลยจ้ะ อ๋อ มันเหนียวอะตัวมันเหนียวมันร้อนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจำได้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่เราไม่ใช่นักโทษนี่
จะรู้ไหมเนี่ยกูก็จำอะไรไม่ได้เลย รู้เรื่องอะไร
ไม่แต่ว่ากูไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้นนะกูจำได้มึง
จ้าเอ๋
ว้าย
ผีปะเนี่ย
มึงใครอ่ะ
เออ
มาจากไหนอะ
เอ้า ปีนขึ้นมา
ไม่
เอ้ามาจากไหน
มึงใครอ่ะ
มึงใครเนี่ย ไอ้โอ๊ต
เอาจำผมไม่ได้อะพี่ผมยีนไงผมยีน
ยีน ยีน
ที่แบบจะ พี่จะชวนผมแหกคุกอ่ะ
ฮะ
เออ
มึงไปนัดใครไว้หรือเปล่า
ผมมาตามเนี่ยเมื่อไหร่พวกพี่จะไปแหกคุกเนี่ย
แหกคุกหมายถึง หน้าอย่างพวกกูสองคนเนี่ยแหกคุก
ไม่พวกพี่เป็นคนเตรียมแผนไงว่าวันนี้จะออกจากคุกเนี่ยขุดตรงนี้ไปแล้วเนี่ย
เออ อ๋อ มีทางด้วยเหรอ
เนี่ย มี
ทำไมตอนตื่นเรามองไม่เห็นเออใครขุดอ่ะ
ใครขุดอ่ะ
พี่ขุด
ฮะเอ้ามึงขุดเหรอ
เอ้ากูจะรู้ไหมเนี่ย
เอ้า
เอาชิบชิบหายแล้วพี่กู
คุยกับใครเนี่ย
เฮ้ย ปิดไฟก่อน คือเราจะออกไปจากที่นี่เหรอหรือว่ายังไง
ใช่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 
ฮะ ไปยังไงอ่ะ
เราเราไม่ผิดเราก็ต้องออกมาอยู่แล้ว
เออ
ไปยังไงอ่ะ
ลงลงไปข้างล่างอะมันมีทางอยู่
ถามกูแล้วกูไปถามใครเนี่ย
จะจะดีเหรอลงไปแล้วถ้าเกิดเราโดนจับได้ขึ้นมาล่ะ
เออไม่โดนหรอก เอาเป็นว่าเชื่อผม
เอาไงอ่ะ
ไปละ
อ้าวเชี่ยไปด้วยอ่ะ
เอาเอา
เฮ้ย
ปิดไปด้วย
เออ ไม่มีผิดแต่ฉันว่าเขาไม่เห็น
อ๋อ
ใช่เหรอเป็นคนขุดเองเหรอไม่ใช่เป็นคนขุดเอ้ย
โอ้ เฮ้ย
อะไรวะ
เอ้ย ไอ้นักโทษสองคนนี้มันไปไหนวะ เออเออ ฮัลโหลวันหนึ่งวันสองเออ หมวดครับ
อ่าว่า
ตอนนี้นักโทษห้องแรกหายไปครับ
ฮะ
เอ้า
ไปตามตัวมา
โอ้ครับ
อ่ะชิบหายแล้วเราไม่มีทางกลับแล้วล่ะ
เอาเอา เอาเราต้องรีบไปรีบไปรีบไป รีบไปรีบไป
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
กลิ่น
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
อืมกลิ่น
มันคืออะไรอ่ะ
อะไร หนึ่ง
ไม่รู้มันคืออะไร
กิน
อะไรอะ
แต่ว่าเรารีบไปก่อนดีกว่าไปลูก
อะไรอะ โอ้โห
ทางไหนใครใครใครรู้ใครรู้
ที่
ไม่พี่พี่
ใครรู้
ไม่รู้
พี่พี่นำพี่ดีมานำ
พี่ พี่จำอะไรไม่ได้
นำ เอาเอาเฉยอ่ะงั้นพี่บอยนำมา
โอ้โหกูคิดว่ากูจำอะไรได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บแหวเบ้ย
คิดอะไรออกแล้ว แสดงว่าพี่เป็นคนทำเป็นคนแกนนำที่จะแหกคุกใช่ไหม
เออ
แล้วพี่ก็เป็นคนขุดทางใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าพี่จะบอกว่าพี่ความจำเสื่อมเฮ้ยแมลงสาบ
เออไม่ทราบ
ช่างมันเถอะไปกัน ไปทางไหนอ่ะเฮ้ยจำทางไม่ได้เอาไงบอยมึงจำได้ไหม
ไม่ไม่ ไม่ ไม่คือ
ถามกูแล้วกูถามใครเนี่ยกูไม่รู้
เมื่อคืนเราน่าจะเมาหนัก
ไม่ได้
คือพี่พี่นำได้ไหม
เอาไม่พี่ไม่รู้พี่ไปทางไหนไงก็บอกอยู่ว่าพี่น่าจะแบบว่าน่าจะยังแฮงอยู่มั้งอาจจะเมาอยู่เมื่อคืนน่ะ
เอาแล้วพี่บอยอ่ะ
โอ้โหกูก็แฮงไม่
เอาไงอ่ะ
กูไม่รู้จำทางไม่ได้กูไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้
มาเดี๋ยวกูเป็นลูกพี่เองมา
แล้วลูกพี่ ไปทางไหนครับพี่
ลูกพี่จำเป็น
ทางนี้ครับน้อง
เฮ้ย เอ้ยผมจมพี่
เออ
ช่วยผมด้วยน้ำมันเหม็นนะพี่
ไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบ
ดึ แมงสาบแมงสาบ
อย่าอย่ามาใกล้กู
พี่ลูกพี่ช่วยผมด้วย
ช่วยผมด้วย
มึงเป็นลูกพี่ไม่ใช่เหรอ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กลิ่น
ปื้อ
ไม่ได้ เอ๊ะกูแมงสาบจะลืมกลิ่นเลย
ไปสิ เอา
อ่ะ
ไงอะ
มัน มันเป็นรหัส
เอามีรหัสด้วย
ใช่
โห
เอาพี่พี่เป็นคนในนี่ไม่ใช่เหรอรู้รหัสอะพี่จำไม่ได้เหรอ
ลูก ก็บอกอยู่ว่าจำอะไรไม่ได้เลยเมื่อคืนเมา
โอ้ยเจ็ดแหมม
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นนักโทษเนี่ย
โอ้โห มึงจำกันได้บ้างเนี่ยไงอะ
อะไรวะเนี่ย ไม่คืออะไรเอาด้านด้านหลังเหล็กมาชนกันได้ลูกศร
นั่นเลขมาชนกัน
ไอ้เอก
เอาด้านหลังเลข
กันกันลูกศร
เอาด้านหลังเลขมาชนกัน
อะไรวะ คือยังนะ
ได้ลูกศร
บอยหนู หนู
ไม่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 กูไม่กลัวอะไร
แฉลงตีเลยเฮ้ยเอาแฉลงทุบก็ได้นี่
เออ
ไม่ออก
อ๋ออะไรประโยชน์
แข็งไป
จะมีไว้ทำไมวะโยนทิ้งแม่งเลยนี่ มันคืออะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
ขำ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้จำได้ไหมที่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 ผมหมอบลงไปแล้วผมเห็นอะไรบางอย่าง
ขำ อะไร infinity อะไรเนี่ย
เราย้อนกลับไปอันแรกไหม
ได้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 
อ๋อไอ้นั่นเหรอ
ใช่ ฮึบอืมจมเหมือนเดิม กูก็ทิ้งเหมือนเดิม
ปุ๊บ
เอาเอาขึ้นมาขึ้นมาลูกพี่
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 
ลูกพี่ ฮึบ
ปุ๊บน้อง
หนึ่ง
เออใครน้องมึง
เนี่ย
นี่ไง
เอา
เนี่ยมันเขียนว่า infinity
หนึ่ง
หนึ่ง infinity
infinity
จริงเหรอพ่อมึง
infinity R R R หมายถึงเอ่อเอ่อน้ำไม่น้ำไม่ใช่ infinity
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาขึ้นมาขึ้นมา
ว่างเปล่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นตัวเลขหรือเปล่า infinity ที่แปลว่าแปด ใช่ไหม
อ่า
แปดเหรอ
เออเลขแปดไงเลขแปดถ้าเกิดมันมันคว่ำมันจะเป็น
มั้ง
infinity ไงบอยข้างหลังแมงสาบเพื่อน <laughs> แล้วก็อันที่สองคือว่างเปล่าแปลว่าศูนย์ไง
ศูนย์
แปดศูนย์อะไร
แปดศูนย์
ต่อไปอันที่สาม
เดี๋ยวมันต้องมีอีก
อันที่สามอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้กระโดดเล่นอยู่บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
อะไรไง
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อน
นี่ไงตรงนี้ เอาว่างเปล่าไปแล้วนี่หว่า
ไม่อันนั้นไปแล้ว วางขวาไปแล้วนี่ตรงนี้นี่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 
บุ๋ม ปั๊บลุงเฮ้ย
ขำ
ฮึบ ฮึบไหนอะมองไม่เห็นเลยเลย
นี่นี่ขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้
ฮึบ ขำห้าไงแปดศูนย์ห้า
ห้า แปดศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่ง
ใช่เหรอเดี๋ยวนะเอาด้านหลังเลขมาชนกันจะได้ลูกศร
ใช่ปะ
ด้านหลังเลขคืออะไรวะด้านด้านหลังเลขเนี่ยคืออะไรวะ เจ็ดเหรอ
เอาเลขด้านหลังหรือด้านหลังเลขมาชนกันจะได้ลูกศรฮะ คืออะไร
เอาด้านหลังเลขมาชนกันจะได้ลูกศร เอางี้ไหมไหนๆเราก็อันนี้แหละเราเหลี่ยมเลยไหมแปดศูนย์ห้าแล้วก็แปดศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งถึงสิบอ่ะหนึ่งถึงศูนย์อ่ะ
ว่าไง ฮะ อ๋อไล่ไปเลยใช่ไหม
เออเล่นอย่างนี้ไปเลยแปดศูนย์ห้าหนึ่ง ไม่ใช่ว่ะ
คนนึกเหมือนเคยใช้ที่ไหนมาก่อน
แปดศูนย์ห้าสอง ไม่ใช่แมงสาบ
อ้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไอ้บอยไอ้ไอ้น้องขึ้นมาคุยกับพี่ก่อน แปดศูนย์ห้าสาม ไม่ใช่ว่ะ
ด้านหลังเลขลองกลับหลังเลขชนกันอะ
ห้าสี่ไปเร็วเพื่อน
ไป
ทางนี้ทางนี้ กระโดดกระโดดฮึบมา
ปุ๊บ
ทางนี้เออไป
ปุ๊บปุ๊บ เออ
เออ
เปิดประตู
อือ
เชิบ
เอาละอิสรภาพ
ปึ๊บ
ทำไมไม่ได้วะ
เอ้ยอะไร
ทำไมไปไม่ได้
ฮึบ
ทำไม
ปึ๊บ
เออ
ฮึบ
เออ
ปึ๊บ
หึ
เฮ้ยรู้แล้วเรามีแฉลงไปทำไมเดี๋ยวมา ฮึบ
แล้วแล้วทิ้งไปทำไม
ฮึบ
ไปเอาอีก ไม่ไปนะไม่ไปนะ
ไม่ทราบ
เฮ้ยแฉลงหายทุกคน
อ้าวใครแดกแฉลงไป
ชิบหายแล้ว แฉลงหายอ่ะ อยู่กับใครหรือเปล่า
กับมือนี่แหละอยู่ไม่มีไม่อยู่กู
อยู่กับเองหรือเปล่า
เดี๋ยวเช็ค
แล้วกูเสียงได้เสียงอะไร
เช็คในกางเกงแป๊บนึง
ฮึบ
ได้เสียง
เสียงปืนจะเออ
อ๋อนี่ไงอยู่ในกางเกง
อาจจะ
เออ เออ ผู้บ่าวที่ไหนเอ่ย
เอ่อ
อืมอืม
<laughs> บอยกลับไปที่เดิมดีกว่าเราอาจจะได้ลดโทษก็ได้ไปเร็ว
ตามคนเข้ามา
มีกับ
ทางนี้
อืมมันทำไมมันทำไมมัน
<laughs> ทางนี้ทางนี้ เข้ามาทางนี้
ลงมาได้ยังไงฮะ
เฮ้ย ไอ้น้องทางนี้
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยกูตีไส้
ขึ้นไปก่อนเร็ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
แตกแน่
เร็วเร็วเร็ว
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่น
ดีม
เดี๋ยว
ตื่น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 
ตื่น ไปเรียน
จ่าอย่าจับผมเลย
ตื่น
จ้าอะอะไร
เอา ตังไม่น้องพี่ยังไม่ติดคุกเหรอ
อะไร
อะไรโอ้ติดคุกอะไรพี่
ติดคุกอะไรพี่
พี่จำได้พี่
ทำอะไรมาปะเนี่ย
บ้าปะ
ติดคุกกับเพื่อน
ไม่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 
เฮ้ย
ผมว่าพี่บ้า
หนูหนูหลบแล้วนะพี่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 ไม่ไปทำอะไรผิดกฎหมายมาใช่ไหมหนูไม่เกี่ยวนะ
ไม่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 
ค้ายามาเหรอ
ไม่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  พี่ฝันเหรอวะ
ไม่พี่แต่ตอนนี้พี่ควรไปเรียนได้แล้วนะ
อะไร
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังมุกออนจากฝันไม่ได้
อืม
ไม่พี่จะ drop อีกปีหนึ่งมันไม่ได้นะ
ไปเรียนซ้ำซะพี่
เอ้ยเออน่าเดี๋ยวพี่ไปสายก็ได้ไม่เป็นไรพวกเอง
พี่ drop มาแล้วนะ
ไปเรียนไหม
ไปกันก่อนเลย
โอ้ ยไปแป๊บเดียวมัน
โอ้ยไปพร้อมกัน
ไม่แต่พี่จะบอกให้พี่ฝันเรื่องว่าพี่ไปเป็น
เออ
อะไร
นักโทษเว้ย แล้วพี่เซ็งมากเลยนะถ้าเป็นพี่ในชีวิตจริงอ่ะพี่คงแบบไม่หนีอ่ะคงไม่แบบกลัวพวกนักไอ้กลัวพวกจ่าหรอก
อ้าว
อะไร
พี่วิ่งออกมาเลยนะเว้ย
อะไร
ทำไมในฝันถึงมันหนีวะหนีแล้วพี่ก็ได้ยินเสียงตัวเองก็ตื่นขึ้นมาเลยใช่
อะฮะ พี่เพ้อเจ้อเปล่าเนี่ย
บ้า พี่บ้า
แล้วก็ มีคนนึงด้วยก็คือเพื่อนร่วมทัพที่หนีไอ้บอยแล้วก็มีคนนึงใครไม่รู้ชื่อยีนในฝันไม่รู้มาจากไหนไม่รู้
อืม
แต่บอยใช่เอ้ย
ไอ้ที่ธัญญาเหอะ
โทรหาไอ้บอยดีกว่า
อืม
เมาให้มันฟัง
อ้าว
<coughs> บอยบอยบอย
อือฮึว่าว่าว่า
กูกูกูฝันว่ากูกับมึงอ่ะอยู่ในคุกเว้ยแล้วก็พยายามแหกคุกกัน
เอ้ย แบบเดียวกันเลยนี่กูก็ฝันแบบนี้นี่
ฮะ ไม่มึงปั่นกูไม่เนี่ยกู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 ก็เล่าให้ฟังว่ากูฝันแบบนี้
ใช่กูก็ฝันแบบเดียวกับมึงเนี่ยที่มึงพูดเนี่ย
ไม่ฟังกูสิก็คือกูฝันว่าเออมีไอ้ยีนด้วยใช่ไหมแล้วก็มีตำรวจจำได้จำได้อ่ามีมีดังโง
ใช่ก็มีตำรวจมีนแล้วก็มีมึง
เอาดังโงให้ตำรวจเพื่อนแลกกับโซจู
แหกคุกกัน ใช่
ไม่มันเป็นฝันของกู
ไม่ฝันกูดิ
ฝันกูสิก็
พี่ดรีมไปเรียน
ไม่ฝันกู
อาจารย์เขาทักมาจะเข้าคลาสแล้ว จะเช็กชื่อ จะอะไรแล้วเนี่ย
อืม อย่ามัวแต่คุยกับสาวดิพี่
ไม่ไม่ใช่สาว
มึงเจอแมงสาบกูยังกรีดแมงสาบในฝันอยู่เลยเนี่ย
อะ เหรอ
เออใช่แมงสาบใช่ไหมแมงสาบมันกัน
อะไร
อะไร
เลย
เออ
แมงสาบ ไหนแมงสาบ
นะ
ไหนแมงสาบ
ไม่มีในฝัน
ไปได้แล้วไป
เอาไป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 เออหยิบฝักอยู่กระเป๋าพี่ด้วยนะไปละเจอกัน
อืม
<chuckles>
บายบายครับทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
เอือ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม
บ๊ายบายยาฮ
บ๊ายบายจ้า
ย่า
ู
เออ
ตกใจอย่าคนดูกูบอกเลย
นะที่เธอทำฉันสมองเบลอคิดถึงจังเลยเลยแชทไปขอเจอต่อให้ดอกไม้มันจะสวยมาสักพังเอาสั้นๆมันก็ไม่เท่ากับรอยยิ้มของเธอว่าแต่วันนี้เธอลอนผมสวยจังอะเครื่องประดับเธอเหมาะกับทุก